ไหนๆมาแล้ว สวัสดีกันหน่อย
นมัสการพระคุณ อะไรดีนะ
สาธุ
นมัสการ หลวงปู่
สาธุสาธุร่างไม่ยอมให้องค์ขันธกุมารมาเหรอ
ไหนบอกว่าจะเอาอัจฉริยะนะ
อาสนะให้หน่อยอาสนะมา
อาสนะมาอยู่ตรงนี้
ผมกำลังจะเตรียมวันนี้ให้ไงกำยานให้
มา องค์ขันธกุมาร
หลวงปู่มีหน้าที่ก็ทำไปเยอะๆ
เหรอ นี่มาเชียร์หรือว่ามาเยาะเย้ย
เปล่าก็มา คุยกับหลวงปู่ไงหลวงปู่จะได้ไม่เหนื่อย
สาธุ โอเคไม่เหนื่อยดีแล้วขอบใจมากที่มีน้ำใจมาเยี่ยมกันนี่พาร่างมาหรือยังไง เหรอ
ก็พามาพระขันก็มาทุกที่แหละ
เหรอสาธุพระขันจะมีอะไรบ้างที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์ และก็บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย
พระขันจะบอกว่าไงดีล่ะแหม
ขอพรได้ไหมครับ
เอากำยานนะเลยนะ
ขอพรได้ไหมครับ
ขอปอนนะได้แต่อยู่กับหลวงปู่ทำไมต้องขอพระขันล่ะ
เนี่ย
หลวงปู่ก็ให้ปอนอยู่เรื่อยๆ
<laughs> เพราะว่า ไม่พระขันมีเบอร์ไง
เบอร์อะไรเหรอ
เบอร์ที่มนุษย์
ไม่ใช่เบอร์กามดนะ
พระขันเขามีเบอร์พิเศษไงเขาไปมีแหล่งข้อมูลมา ใช่ไหม
ไม่จริงแหละหลวงปู่เก่งกว่าพระขันตัวนี้นิดนึงเอง
พระขันนี่แหละเป็นคนรู้ความจริงรู้วง
หลวงปู่ตาย
รู้วงนอกวงใน รู้ว่าเคลื่อนไหวยัง
มนุษย์แต่ตอนนี้วุ่นวายมากเลย
วุ่นวายมากเหรอ
ใช่
ด้วยเหตุผลอะไร
กิเลส
กิเลสเหรอ
ความโลภ
แล้วประเทศไทยจะรอดไหม
รอด
รอด
แต่ก็
เทวดา
ฆ่าฟันกันเยอะ
เหรอเราจะต้องมีลุยกันเหรอ
แน่นอน
แล้วคนไม่ดีจะแพ้หรือคนไม่ดีจะชนะ
คนไม่ดีเจ้แพ้เจ้
คนไม่ดีแพ้
ถ้าเอาคนดีชนะ
ตาย
คนดี คนแพ้ชนะคนดีก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
คือคนเลวต้องชนะคนต้องแพ้แน่นอนใช่ไหม
คนเลวต้องแพ้เจ้
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพราะงั้นเดี๋ยวต้องหลบหนี
หลวงปู่ภัยพิบัติมานะ
ภัยพิบัติมาอีกแล้ว
แน่นอนแน่นอน
มาแบบทางอะไรทางน้ำทางไฟทางลมทางดิน
ทุกอย่างดินน้ำลมไฟมาพร้อมกันหมด
และคนมีพิบัติด้วยเปล่า
มีหมด
มีครบทุกอย่าง แล้วจะหลบยังไงได้บ้าง
พระขันพูดไม่เพราะคำหนึ่งได้ไหม
บ้ามา
ตายห่า
ตายหาราบเรียบเลยเหรอ เยอะไหม
ก็เยอะนะปู่
เหรอ แล้วคนที่รอดคือเป็นจะต้องทำตัวยังไง
ก็ต้องอยู่ในศีลสิ
ต้องอยู่ในศีล
ใช่ ตอนนี้ เทวดาพวกคนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่สนใจแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วมนุษย์ไม่มีศีลเยอะมาก
อ๋อเทวดารู้สึกว่า ตามค้นหาดูไม่ค่อยเจอมีคนดีเลยใช่ไหม
ปลาทูแข็งนั่นน่ะมันก็เน่าทั้งแข็งอ่ะ
อ๋อทูบนี่มีแต่ของเสียของเน่าหมด
ปลาทู
ปลาทูปลาทูปลาทูเข่งหนึ่ง
ปลาทู
ปลาทูหนึ่งเข่งมันก็มีตัวเน่าอ่ะ
เน่าทั้งเข่ง
ตัวเดียวก็เน่าทั้งหมดเลย
ใช่
แต่ทีนี้มันเน่าทั้งเข่งก่อนเลย
มันก็เวลาแข็งนั่นอ่ะ เวลามันคัดอ่ะจับโยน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 
เสร็จหมดน้ำนี้ แล้วจะประกาศยังไงเพื่อให้คนที่เกือบ จะเน่า ได้หันหน้าหันหลังมาได้บ้าง
ก็อยู่ที่ตัวเขาไง
หนอตัวเขาเลยเหรอ
ใช่
แล้วเอาเทวดาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาแสดงอะไรให้แบบว่าให้ประจักษ์ไปเลยได้ไหม
เขาจะเชื่อไหมนะหลวงปู่ถ้าเชื่อนะโลกมนุษย์ก็ไม่วุ่นวายแล้ว
อาจ จะไม่ อ๋อมันไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหม
ข้าเนี่ยเก่ง
ข้าเก่ง
มนุษย์ชอบคิดแบบเนี้ย
เหรอแล้วมันเก่งจริงหรือเปล่า
ก็หลวงปู่ก็ดูเอาสิ
เห็นมันไม่รอดสักคนหนึ่ง
นั่นแหละ
อันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าตัวใครตัวมันแล้วใช่ไหม
ใช่ ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วเหรอเขาประชุมกันแล้วปล่อยยัง
ปล่อยแล้ว
คือไม่ไปตามคุยหาแล้วเหรอ
ไม่คุยละเลิกคุยละคุยไปก็เจอแต่เหม็นเหม็น
อ๋อเหรอขยะเน่าทั้งหมดแล้ว
เน่าแล้ว
ตัดใจแล้วเหรอ
ตัดแล้ว
โอ้โหถ้าใคร จะรีบตามมาก็รีบมาเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่ไปคุยแล้วให้ตามมาเอง
ไม่คุยละแล้วแต่
แล้ว <laughs> มันก็คงไม่รอดใช่ไหม
เพราะว่าไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่เอาเหรอไปที่ชอบ
ใครชอบแบบไหนก็ไปเลย
ไปแบบที่ตัวเองชอบไปเลยส่วนใหญ่ก็ไปชอบในนรกก็เดี๋ยว
ใช่ ใช่
เหรอแล้วทีนี้ก็เต็มนรกเลยหรือเปล่า
โอ้ยมันจะเหลือที่ไหมอะ
แออัดยัดเยียด
หลวงปู่ก็รู้นี่
แออัดยัดเยียดกันใช่ไหม อ้าวมหาเทพเขาก็จะต้องคัดคนของเขาแล้วใช่ไหม
คัดแล้วปล่อยแล้วขี้เกียจคัดแล้ว
คนของเขาก็ไม่คัดแล้ว
ไม่คัดแล้วอยากทำอะไรทำไปเลย
ขี้เกียจมานั่งห้ามละ
ใช่ ห้ามไปก็ไม่ฟัง
มันก็ไม่ฟังอยู่ดี แล้วจะมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์
เคล็ดลับง่ายๆมนุษย์ก็ไม่ทำอ่ะ
เตือนครั้งสุดท้ายที่จากขันธกุมาร
ให้มนุษย์สวดมนต์ปฏิบัติถือศีลละเว้นความชั่ว แต่ใจได้แค่ไหนอ่ะ
เขาก็อาจจะถือศีลสวดมนต์ละเว้นความชั่วได้ชั่วครั้งชั่วคราว
ไม่ได้สิ
ต้องตลอดไป
ใช่สิเอาฆ่าสัตว์ก็ฆ่าเป็นบางครั้งบางคราวก็ถือว่า
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวหลวงปู่
คือหมายความว่าตัดสินใจแล้วต้อง
แน่วแน่
มั่นคงแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่
เสร็จเลยงานนี้แล้วมนุษย์มันจะทำได้หรือเปล่า ผ้ากระดาษวันนี้นี่ น้ำมีหรือเปล่าน้ำให้น้ำชาป่ะขันธกุมาร
ขันธกุมารไม่เหวยน้ำจ้า
เอาน้ำแดงไปเอาน้ำ
ต้องเอาน้ำแดง
ไปเอาน้ำแดงดิ
ขวดใหม่เลยนะ
น้ำเย็นๆนะ
น้ำแดงในตู้เย็นๆมาเลย
ขันธกุมารตอนนี้ก็ถือว่าที่ยังอยู่
ตอนนี้เทพก็ลงมาช่วยหมดนะแต่แล้วแต่ บารมีของแต่ละคน แล้วแต่ความดีของแต่ละคนเจ้ากรรมนายเวรแต่ละคนก็ผุดขึ้นมาหมด
เหรอ
ใช่ใครห้ามใครก็ไม่ได้
เรียกว่าตัวใครตัวเขาแล้ว
ใช่แต่ หลวงปู่พูดเพราะนะตัวใครตัวเขา
เราจะให้ตัวใครตัวมันใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นพระขันบอกก็จะบอกตัวใครตัวมัน
อ๋อเหรอ ก็
ขอให้ผมรอดหน่อยนะผมจะไปจุดธูปให้จุดกำยานให้อย่างนี้แหละก็หาอาสนะให้ด้วย
ก็อยู่กับหลวงปู่ที่แล้วก็ใส่ชุดแบบนี้นะ
ครับ ครับ
คนที่ใส่ชุดแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้ รอด
รอดเหรอ
สาธุสาธุสาธุ
ใช่แต่ต้องถือศีลแปดนะถ้าไม่ได้ศีลแปดก็ต้องเอาศีลห้าให้ครบ
สาธุเอาให้ได้15นะครับสาธุ
แล้วถ้าใครสามารถถือศีลแปดอันนี้เคล็ดลับ
เคล็ดลับสวรรค์เปิด
ครับครับ
ถ้าถือศีลแปดได้เวลานอนให้ใส่ขาว
ครับครับ
เหรออ๋อชุดนอนนี่ชุดขาวนี่อาจจะช่วยได้
สาธุสาธุ
ใช่เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรจ้องเล่นหมด
ถ้าชุดขาวไม่กล้าแตะ
ใช่ถือว่ามีศีลแต่ต้องครบนะไม่ใช่แหกตานะ
<laughs> เดี๋ยว
แหกตาไม่ได้
จะเอาในเวรมันจับได้ยิ่งหนักอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าใส่ศีลถือศีลห้าแล้วชุดขาวนอนนี่ได้ไหมครับ
ได้แต่ต้องเคร่งนะ
สาธุครับครับ
ต้องห้าจริงๆใช่ไหม
ใช่
ชุดขาวอนุโลมให้ถ้าห้าเต็มๆได้
เต็มถ้าห้าไม่เต็มนะ
เสร็จ
ใช่ก็เต้งตึงเหมือนกัน
เหรอ
เด็กมองเล่อะ
ปีศาจมารตอนนี้เยอะไหม
หลวงปู่เยอะแยะ
เหรอ
แต่มนุษย์อะไม่รู้หรอกนะ
มัน อยู่ไกลอยู่ใกล้มนุษย์
ขอพระไทยคะที่สกายก็เลย
สาธุมีคนเอามาให้ด้วย สาธุด้วยนะครับ
สาธุ
สาธุ
คือ ต้อง พยายามชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์
แต่มนุษย์ติดกรรมมากที่ สุดคือวาจา
วาจาใช่ไหมปากไม่ดีปามาส หัวเราะเยาะเย้ย
ปากเหม็น
ปากไม่ดี
ปากเหม็น
พอบอกปากเหม็นมนุษย์ก็จะบอกว่าแปรงฟัน
เออเอายังไงต่อบัดนี้
ปากเสีย
ปากเสียนะครับหรือยังไงครับ
พูดจาไม่ดี
ชอบ คิดไม่ดี คนเราไม่ต้องไปคิดไม่ดีกับคนอื่นก่อนจะติคนอื่นก่อนจะว่าคนอื่นให้ดูตัวเราก่อน
มนุษย์มันคงจะถูกกิเลส
เวลาที่เราชี้ไปว่าคนอื่นกรรมนั้นมันชี้มาหาตัวเองแต่มนุษย์ไม่รู้
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเดือดร้อนเพราะว่าไปพิพากษาคนอื่นเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นกรรมไปเลย
กรรมคือการละเอียดอ่อนแต่มนุษย์น่ะ ชอบสร้างกรรมเยอะโดยเฉพาะวจีกรรม
และไอ้คอมเมนต์เนี่ยเกี่ยวไหม
เกี่ยวสิ
อ๋อ คอมเมนต์ที่ไปพิมพ์ไปก็เกี่ยวใช่
โอ้ อันนั้นน่ะ
หนักเลยเหรอ ดื่มก่อนดื่มก่อน อันนั้นถือว่ามีหลักฐานชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม
หลักฐานอันไหนอะหลักฐานที่ใจตัวเองไง
ไม่ที่มันพิมพ์เข้าไปอย่างเงี้ยคอมเมนต์เนี่ยชื่อ
ใช่ไงอยากด่าใครก็ด่าอยากว่าใครก็ว่า จริงเท็จไม่รู้จริงคือเท็จเท็จคือจริง หลอกคือลวงลวงคือหลอกของจริงไม่มีใครรู้
ก็ ปรากฏว่า เขาทำอะไรดีแทนที่จะส่งเสริมก็
มนุษย์น่ะไม่ต้องไปดูอะไรไกลเลยนะ เอาแค่ปัจจุบันไม่ต้องไปดูอนาคต แล้วไม่ต้องไปสนใจอดีตมันแก้ไม่ได้ดูปัจจุบันนี้แล้วก็ดูตัวเราเอง เขาทำไม่ดีเป็นเรื่องของเขาเราทำไม่ดีเป็นเรื่องของเรา ก่อนที่เราจะไปว่าเขาไม่ดีต้องมาดูตัวเราว่าเราดีไหมประเสริฐไหม ในเมื่อเราไม่ประเสริฐเราไปว่าเขา เขาไม่ประเสริฐเราไม่ประเสริฐแต่รู้ไหมการไปชี้เขาเรากำหนักยิ่งกว่าเขา
อ๋อคืออย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเลยดีกว่า
ใช่
นี่มนุษย์
พระพุทธองค์ท่านถึงสอนไว้ว่าไม่ต้องไปล่วงเกินผู้ใดทั้งสิ้น
สาธุ ได้ได้ได้ดีละแต่ว่ามนุษย์ตอนนี้ต้องการจะแสดงออกแสดงความสามารถแสดงความคิดแบบ ว่า
สามารถในทางที่ผิด
<laughs> ไม่รู้แต่ว่าสามารถไปก่อนแล้วก็มาแก้กรรมทีหลัง
กรรมคือการกระทำเมื่อทำไปแล้วอะไรก็แก้ไม่ได้
ใช่แล้ว แก้ไม่ได้เลยต้องชดใช้อย่างเดียว
ใช่ มนุษย์จะพูดว่าทำกรรมไปแล้วก็แก้ไขได้ไง แล้วไปแก้ตรงไหน แก้ไม่ได้ มันจึงมีภาษิตว่า ปากเป็นนาย ก่อนพูดให้คิดแต่เวลาคิดไปแล้วพูดไปแล้วยังไม่ทันคิดเสร็จแล้วไปกล่าวคำขอโทษได้ไหม
ก็ยากลำบากหน่อยแล้วใช่ไหม
พอกล่าวคำขอโทษอ่ะคุณจ้างไปแล้วอ่ะ กรรมคือการกระทำทุกอย่างทำดีทำชั่ว พระขันธ์มาแล้วพระขันจะโปรดมนุษย์นะ
สาธุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือหัวมนุษย์3 ฟุต
สามพุทธเองใช่ไหม แล้วถ้าคนไม่ดีจะมีอยู่ไหม
อยู่ทุกหนทุกแห่ง
อยู่หัวมนุษย์ที่ไม่ดีมีไหม
มีเพราะฉะนั้นเขาจดบันทึกไว้หมด
อ๋อเหรอ
นี่คือบอกให้รู้เลยแต่ใครจะฟังก็ฟังไม่ฟังพระขันก็ไม่ว่า เพราะว่าพระขันมีหน้าที่มาโปรดมนุษย์สอนธรรมก็จะสอนให้รู้
คนไม่ดีเขาก็บันทึกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาบันทึกอยู่แล้วทุกคนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่เหนือหัว3 ฟุต
ทำดีก็บันทึกใช่ไหมครับ
ใช่ทำชั่วก็บันทึก เขาบันทึกหมดแม้จิตใจที่คิดอคติกับมนุษย์ผู้ใดก็ถูกบันทึกหมด
เหรอนึกหมั่นไส้หัวเราะเยาะเย้ยก็โดน
โดนหมด
หมดไม่ยกเว้นเลย
ไม่เว้น
สาธุ
ถ้ายินดีกับคนที่ได้ดี ได้บุญไหมครับ
ได้สิถ้าเป็นกรรมดีก็ได้ดีไม่งั้นพระพุทธองค์จะตรัสเหรอว่า ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว ถ้าเราทำกรรมดีก็คือส่งผลดีทำกรรมชั่วก็ส่งผลชั่ว
สาธุ
ไม่ใช่คนบอกว่าโอ๊ยทำดีมีที่ไหนทำชั่วดีได้ดีมีถมไป อันนั้นคือคุณติดแล้วหนึ่ง
อืมครับ
แสดงว่าอยากจะมาเตือนมนุษย์
เพราะว่ามนุษย์น่ะมันเวียนว่ายตายเกิดเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับดับตลอดเวลาจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอะไรก็คือกรรม
ครับ
สาธุ
เพราะเขาจะบันทึกกรรมมาตั้งแต่อดีตพอมาปัจจุบันกรรมถ้าคุณไม่มีกรรมดีส่งผลกรรมเก่าตามทันคุณก็รับกรรมไปเลยมนุษย์น่ะรับกรรมที่ตัวเองทำ แล้วพอทำเสร็จจะมาสร้างกรรมใหม่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเขาถึงสอนไว้ว่า อย่าให้กรรมชั่วตามดีตามทัน
คือต้องทำดีตลอดทุก
ใช่
ขณะลมหายใจ
ใช่ มนุษย์อยากจะบวชพระแต่ทำไมก็ไม่ได้บวชจริงไหมพระคุณเจ้า
ใช่แล้ว
แล้วทำไมถึงไม่ได้บวชล่ะ ก็เพราะเราไม่ได้ทำกรรมดี
อืม
จะเป็นพระพุทธเจ้าได้เป็นพระอรหันต์ได้จะเป็นผู้มีสูงส่งล้วนแต่ต้องปฏิบัติดีมาทุกภพทุกชาติ
สาธุ
ถ้าทำดีแค่ชาตินี้แล้วจะไปนิพพานน่ะอย่าหวัง
ลง
มนุษย์ชอบพูดว่าทำดีแล้วก็จะไปนิพพาน
ครับ
โนนี่
ลงทุนนิดเดียวแต่จะกำไรเยอะ
ใช่ รู้ไหมดีชั่วแบ่งกันนะ
ครับ
สาธุ
ไม่ใช่ทำชั่วแล้วพอทำดีแล้วโอ้ลบล้างกันนะไม่ใช่มนุษย์กับโลกวิญญาณกับสิ่งลี้ลับไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ว่า บวกลบคูณหารแล้วก็หายกันไปไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี คือดำก็ดำขาวก็ขาว
ใช่
ดีมากเลยวันนี้ แล้ววันนี้มาจะมีอะไรมาแถมพิเศษบ้าง
ก็พระขันแสนแล้วไงสอนทำแล้วไงก็ให้ไปดูตัวเองนะ
สาธุ
จากนี้ไป ไม่ต้องไปติเตียนผู้ใด
สาธุ
ให้มันปฏิบัติ
สาธุ
ถึงแม้เราไม่ใส่ชุดขาว เราบวชใจได้
สาธุ
บวชใจก็คือวันนี้เราจะไม่ตำหนิใคร
ครับ
วันนี้เราจะทำความดี
สา
มันทำทุกๆวัน
สา
ให้มันเป็นแรงบุญบุญใดที่วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำแล้วขอจงส่งเสริมบุญนั้นให้แก่ข้าพเจ้ามีโอกาสปฏิบัติความดีไปทุกภพทุกชาติทุกวัน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เป็นผู้นำทางเรา
สาธุ
ให้เราไปเจอสิ่งที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดี
สาธุ
อย่าให้เราหลงไปกับสิ่งที่ชั่วมัวเมา
สาธุ
เพราะมนุษย์ไม่อธิษฐานไม่นึกถึงมันจึงไปพบกับคนที่ไม่มีศีล
สา
พอมันไม่มีศีลแล้วมันก็ฉุดเราลง
ครับ
พอฉุดเราลงเราต่ำเราก็ลงเลย
สาธุ
เพราะฉะนั้นต้องอธิษฐานว่าให้เรามีดวงตาเห็นธรรม
ครับ สาธุ
พอเวลาเราไปเจอใครที่ไม่ดีนะ
ครับ
ก็ขอให้เขาหลีกไกลจากเรา
สาธุ
ให้เราไปเจอคนที่นำทางเราไปในทางที่ดี
สาธุ
แล้วบุญมันจะค่อยๆส่งเสริมเราส่งเสริมเรา
สาธุครับ
อย่าให้กรรมส่งเสริม
สาธุ
โอเค
โอเคสาธุครับ
ประเทศไทยยังโอเคอยู่หรือเปล่า
โอเคแต่วุ่นวายนะ
โอเคแต่วุ่นวายใช่ไหม กี่เดือน
มีทั้งผีมีทั้งคนอุ้ยเยอะแยะ
กี่ กี่เดือนจะจบ
ยังไม่จบง่ายๆหรอก
ปีนี้จบไหมจบ
ไม่จบ
2 ปีจบไหม
2 ปีปีหน้าก็ยังไม่แต่อาจจะเบาบาง
เบาบาง
แต่ ให้ดูภัยธรรมชาติแล้วกัน
อ๋อภัยธรรมชาติมาแรงเหรอ เขาจ่อคอแล้วเหรอ
พญานาคพลิกแล้วอะ
พลิกแล้วตัวแล้ว คือแสดงว่า จะเริ่มที่จะม้วนตัวปั่นป่วนทั้งหมดแล้วเหรอ
ใช่ ร้อน แรง
อืม
ท่วม
ท่วมด้วย แปรปรวนวิปริตไปแล้วอากาศใช่ไหม คำเตือน ไม่มีทางแก้ไขได้ไหว้พระสวดมนต์อย่างเดียวใส่ชุดขาวตอนนอน
ไม่ใช่สิ อย่างเงี้ยมนุษย์มันก็ใส่ชุดขาวหมดสิ
โอ้นึกว่า
หลวงปู่
ยังไม่จบชุดขาวตอนนอนพร้อมด้วยศีล8หรือศีล5อย่างต่ำอย่างเคร่งครัด
ใช่
โอเค
ไม่
ห้ามไปหลงมัวเมาและอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าที่แหลกอโคจร
ห้ามเข้าใกล้เลย
ห้ามเข้าเลย
อย่าเข้าไปเด็ดขาด
สา
เพราะในนั้นมีผีเหรอ
มันจะตายตรงนั้นแหละหมดเลย
อืม
เขาจะเก็บกวาดแล้ว
ใช่ อย่าลืมนะดินน้ำลมไฟมาพร้อมกัน
พร้อมกันเลยเหรอไม่ใช่ต่างคนต่างมา
ก็ต่างคนต่างมาแหละ
แต่ว่ามาเวลาเดียวกัน
แต่มันคือมาเหมือนกันไงมีทั้งดินดินก็แผ่นดินแย่
เออ
ลมก็พัดจนกระทั่งบ้านเรือนชิบหายปลายป่วงตามภาษามนุษย์เลย
เออ เต็มเต็ม
แล้วก็ ดินแล้วก็น้ำก็คือทั้งท่วมทั้งฝนตกทุกอย่าง
ลมแรงมากมาย
ใช่ไฟก็คือเผาหมดเลย
เผาเลยเหรอ มนุษย์ต่างดาวเกี่ยวข้องไหม
หลวงปู่จะไปถามมนุษย์ต่างดาวทำไมเอามนุษย์โลกนี้ให้พ้นก็พอแล้ว
ไม่มนุษย์ต่างดาวมาเล่นงานด้วยเปล่า
อุ้ยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเฉพาะ
ไม่เกี่ยวเลย
ภัยพิบัติอย่างเดียวก็
มนุษย์อะเพ้อจ้า
สาธุ
มันกันหิวน้ำอ่ะ
ดีละ เวรกรรมของมนุษย์ทำไว้เองใช่ไหมสาธุ เรียบร้อย
เนี่ยมาเจอกับ พระคุณเจ้านี่มีโอกาสรอดไหมครับได้มีโอกาส
ก็เมื่อกี้พระขันเพิ่งพูดอยู่หยกๆไง
แต่ว่า
บอกว่าให้อยู่กับหลวงปู่
เออ
และปฏิบัติอย่างเนี้ย
โอ้ สาธุ
รอด
เออรอดแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ไม่ต้องพาแห่กันมาหลวงปู่เหนื่อย
<laughs>
อย่าลืมว่าชุดขาวก่อนนอน
หลวงปู่อย่าบอกชุดขาวก่อนนอนเดี๋ยวมนุษย์ก็ใส่แต่ชุดขาว
อย่างน้อยๆมันก็
มนุษย์เนี่ยหัวขี้โกง
ชุดขาวก่อนนอนและก็บวกด้วยศีล8และ5เป็นอย่างต่ำตามนี้
ใช่แล้วต้องเก่งนะ
ต้องจริงจังใช่ไหม
ใช่ทำเหลาะแหละไม่ได้
ถ้าตอนกลางวันนี่ถือศีลธรรมดาแต่ตอนกลางคืนถือศีลห้าเคร่งครัดนี่ได้ไหมครับมีบางคนก็ทำนะครับ
ป้ากันอยากจะรู้อะ แล้วตอบให้ได้นะ ไอ้นี่บอกว่าวันธรรมวันกลางวันถือศีลธรรมดากลางคืนถือศีลนะแล้วศีลนะวันศีลกลางวันธรรมดามันคือยังไงหรอ
ผมก็ยังงงอยู่เห็นเขาบอกว่าให้สวดศีลห้าก่อนนอนนี่นะครับว่า <laughs> จะได้ไม่ทำบาปเพราะว่าอย่างนี้ผมก็เลยสงสัยอยู่นะครับ
ก่อนนอนก็อาราธนาศีลห้า
อาราธนาเออ
แล้วหลับไปตื่นมาก็
แต่ถ้ามันไม่เข่งเนี่ยจี
อ๋อ
เนี่ยเขาถึงบอกมนุษย์หัวขี้โกง
อ๋อ
ถือศีลห้าก็คือตื่นเช้ามาคนเราต้องตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระ
อ่ะ
ครับ
และอาราธนาศีลถือศีลห้าตั้งแต่เช้ามาศีลห้าเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ครับครับ
เราไม่ไปลักขโมยของเราไม่พูดจาถ่อเฉียด
ครับ ครับ
ไม่ไปกินเหล้า
ครับ
เราก็อยู่ให้ครบ
ครับ
แล้วเราก็พอถึงเวลาเราสวดมนต์นั่งสมาธิ
ครับ
แล้วก่อนจะถอยออกสมาธิเราก็พิจารณาตัวเอง
อืมครับ
ว่าวันเนี้ยเราเดินออกไปเนี่ยเราได้ไปฆ่าสัตว์ไหม
ครับ
อ่ะเราได้ไปเหยียบมดไหม
อืม
เหยียบ
ถ้าเหยียบแล้วทำไง
มองไม่เห็น
อ๋อ ครับ
อ่ะเราไม่เจตนา
ไม่เจตนาครับผม
วันนี้เราไปชอเฉียดใครไหมนี่
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องขออโหสิกรรม
สาธุครับ
บอกสิ่งที่เราทำไปวันนี้เราเหยียบมดเหยียบฉัดเล็กฉัดน้อยเรามองไม่เห็นนะ
ครับ
เราขออโหสิกรรม ชีวิตทุกชีวิตเขาย่อมรักชีวิตเขา
สาธุครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องขออโหสิกรรม
ครับ
แล้ววันนี้เราพิจารณาว่าวันนี้เราได้ว่าคนนี้
อือฮึ
มันเป็นกรรมของเรานะ
อือฮึครับ
เพราะฉะนั้นเราได้สร้างวจีกรรมละ ต่อไปพรุ่งนี้เราจะไม่ทำต้องแก้ไขไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆจนจิตเราแข็ง
สาธุ ครับ
จิตเราไม่แข็งมันก็ไปตามกิเลส
ครับ
พวกใครชวนมาเนี่ยนะอุ้ยลุงคนนี้ผมขาว พี่ชายใหญ่ก็บอกเออใช่ใช่ผมขาวแก่ด้วย อ่ะกรรมแล้ว
อ๋อ
อันนี้คืออธิบายให้เห็นเห็น
สาธุครับครับเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าเขาบอกว่าอุ้ยลุงคนนี้แก่แล้วก็เป็นไปตามสังขารไงเขาอายุเท่าไหร่
อือฮึ
เราอีกหน่อยก็ต้องเป็นเหมือนเขา
อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่าเราได้สอนธรรมะเขาไปในตัว
อืมครับ
แต่ เราพูดภาษามนุษย์นะ
ครับ
เราสอนแบบผู้ดีมึงไม่ต้องเชื่อ
<laughs>
สาธุ
โอเคไหมหลวงปู่
เป็น
พระขันพูดตรงๆนะ
สาธุดีละ
ไม่ต้องใจแล้วพระขันก็พอดีไม่ต้องไปไหนเนี่ยแหละ
เอาอยู่ก่อนคนกำลัง
อ้าว
โตแล้วเดี๋ยวลากมาเห็นอย่างนี้นะลากก็บอกตายแล้ว กูไม่มีอะไรเหลือแล้ว เอาออกหมดเลย แล้วกูจะเอาหน้าไปไว้ไหนตา
ร่างมันกลัวอยู่แล้วใช่ไหม อ้าว เรียบร้อย
เมื่อกี้พระขันจะมาตั้งนานแล้วนะไม่ยอมให้มา
เหรอ
โอเคนะ
ดี บ๊ายบาย
สาธุครับ
รับพร
ขอให้ มนุษย์ทุกผู้ทุกนามนี้ จงมีสติและก็มีธรรมะมีดวงตาที่เห็นธรรม ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนาแต่ต้องปรารถนาในสิ่งที่ดี ไม่ทำกรรมกับผู้ใด สกลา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 
ไปแล้วเหรอขอให้โชคดี
พระขังพระขังยังไม่ได้กราบหลวงปู่เลย แม่
ไม่ยังไม่ได้ให้ไป เพราะระฆัง
อันนี้หลวงปู่เคาะระฆังเนี่ยให้ไป ไม่หลวงปู่จะหลอกพระขันไม่ได้นะ
ขอให้พระขันจงเจริญบารมีเต็มเปี่ยม ได้มี ความสุขความเจริญบรรลุในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
ขอหลวงพ่อหนูขอกระดาษนะ
ขัน
โอ้ย โอ้ย ไปกลับ
รายต่อไป
ผมจะลากลับบ้านนะครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอลูก
ครับผมจะขอยาหอมหลวงพ่อเลยครับ
อนุโมทนาด้วยเอ้ย อนุโมทนาด้วยเอามาเคาะหัวหน่อยเด้อลูก เทวดาคุ้มครองขอให้มีเงินมีทองงานการดีๆเข้ามาพบแต่สิ่งดีร่างกายแข็งแรงเทวดาประทานพรด้วยเถิด
พอผมหมดแล้วเรา